สวัสดีครับวันนี้ทางจอบแนมอีสานนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับมาเข้าสวนแล้วก็มา รีวิววิธีการนะครับ ติดตั้งตัวของท่อระบบน้ำนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็คือจะเป็น โซนที่ผมทำการปลูกต้นไม้ไว้นะครับ คือจะเป็นต้นเลมอนแล้วก็มีต้นเอลเดอร์เบอร์รี่นะครับ ทีนี้ผมจะทำการต่อสายน้ำนะครับ จากตัวของท่อตัวนี้ก็คือท่อ 1.25 นิ้วนะครับ ก็จะต่อนะครับ จากตัวของท่อไปนะครับ โดยมีวาล์วเปิดปิดแล้วก็จะ ไปจนสุดนู่นเลยนะครับ ระยะความยาวนะครับของ ปลายสายก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 40 เมตรนะครับ ตัวนี้ 40-41 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลย ก็เครื่องมือก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น hole saw นะครับ แบบใช้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็หัวเจาะ เนาะแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นหัวเจาะอยู่ที่ประมาณ 22 มิลนะครับ มันจะออกแบบมาเพื่อการใช้งานพอดีเลย กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่นะครับ ตัว hole saw ตัวนี้นะครับ ก็มันสามารถทำการเจาะท่อ PVC ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราทำการ กำหนดจุดไปแล้วนะครับ เราก็ทำการเจาะได้เลยนะครับ เจาะไปปุ๊บ นะครับก็คือ ให้มันทะลุเลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวล็อก นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สะดวกสบายท่อที่ได้ก็จะมีความงามแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ท่อแบบพลาสติกนะฮะ ที่ สำหรับในการเปิดปิดนะครับ ตัวนี้เป็นง่ายๆนะครับ เป็นมีลิ้นอยู่ข้างในนะครับ ก็เปิดปิดตาม ตัวของวาล์วตัวนี้ แล้วก็ใส่ซีลยางตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นขนาด 25 มิลนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ท่อไป ใส่วาล์วไป มันก็จะใส่ได้พอดีเลยนะครับ ออกแรงนิดนึง ใส่ให้เขาจมแบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ จะพอดีเลย อันนี้คือเปิดเนาะ ถ้าปิดเราก็ต้อง เดินสายไปจนสุดระยะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการเจาะนะครับ เจาะตรงหัวที่เป็น หัวน้ำหยดนะครับ หรือว่าเป็นระบบสปริงเกอร์ก็แล้วแต่ ทีนี้ตัวเจาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะ นี่หัวเขาจะมี ตัวนี้ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวเจาะ มันจะ คมๆนะครับ เนี่ยตัวนี้คือ <coughs> ที่มันเป็นปากๆนี่คือเจาะไปได้เลย นะเดี๋ยวทำการเจาะไปเลย นี่นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ถอนขึ้นมาเลย นะ จะได้รูประมาณนี้ส่วนตัวนี้ ตัวพลาสติกมันก็จะติด ตัวท่อ PE นะก็จะติดมากับตัวของ หัวเจาะ นะครับออกไปเลย แบบนี้นะครับง่ายๆหลังจากนั้นก็ ใส่หัวน้ำเข้าไป นะครับก็ปรับ ตามที่เราต้องการ ตามนี้ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ หนึ่งหัวเราก็ทำไปจน จบตามที่ เราต้องการนะครับ ประมาณหลังจากที่เราทำการต่อวาล์วน้ำแล้วก็ใส่ PE เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาลองเทสระบบดูนะครับก็เดี๋ยวเปิดวาล์ว นี่เป็นวาล์วหัวจับ ดูปุ๊บ นี่ผมเปิด สปริงเกอร์มันจะมี3แถวนะครับตอนนี้ที่ผมทำไว้ ก็ดูว่า น้ำมันหมุนไปในองศาที่เราต้องการหรือเปล่า อยู่ใกล้ๆน้ำมันก็จะแรง นี่นะครับ ตัวนี้มีสาย ที่เป็นสายแตก โดนอะไรเนาะ เดี๋ยวหาอะไรมาอุดไว้มาพันนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเห็นไหม มันไม่ยากเลย ตามนี้นะครับ ไม่รู้มันลดอะไร จริงๆถ้ามันหมุนมาให้มันลงอย่างนี้ work โอเคเลยนะ work เลย เนี่ย หมุนสาย นี่เนาะ ให้มันลงแบบ แนวตะแคง แนวนอน